สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัย Mahidol เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น เอ็ม ยู ดอท Mahidol ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะ รายการโภชนาการออนไลน์ก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งแล้วนะคะ ก็เรื่องนมก็ยังเป็นประเด็นปัญหาที่ คิดว่าหลายๆท่านยังสนใจแล้วก็มีคำถามที่ถามมา อยู่นะคะโดยเฉพาะคนที่เข้าใจนะคะแล้วก็ทราบว่านมเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีความเชื่อเช่นนั้นด้วยแต่บอกว่าทำไงดีตัวเองดื่มนมไม่ได้ดื่มทีไรก็ไม่สบายท้อง หรือว่าถ่ายท้องหรือปวดท้อง ก็ ต้องทำอย่างไรนะคะเพราะว่ายังไงก็อยากจะดื่มนมแล้วก็กังวลว่ามีคนบอกว่าถ้าไม่ดื่มนะพอแก่ๆแล้วอาจจะกระดูกหักนะหรือกระดูกพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากที่จะหาทางป้องกันซึ่งเรื่องนี้เรามีทางออกแล้วนะคะท่านฟังค่ะเพราะว่าทางสถาบันโภชนาการโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประไพศรีศิริจักรวาล ก็ให้ความสนใจแล้วก็ทำการวิจัยศึกษาในเรื่องนี้นะคะก็คง มาไขปัญหาเรื่องนี้กันนะคะด้วยการพบกับอาจารย์ประไพศรีศิริจักรวาลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะเรื่องของคนที่ดื่มนมไม่ได้นะคะ
อือฮึ
กับแพ้นมเนี่ยไม่ทราบว่าเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะคะแล้วก็ทำไมเด็กๆไม่เห็นมีปัญหา
ค่ะ อืม
นะคะหรือว่าอาจจะมีแต่ว่ามีน้อยก็เลยไม่ค่อยได้ยินแต่ผู้ใหญ่เนี่ยก็จะได้ยินบ่อยๆค่ะ
คือจริงๆ อันนี้เป็นคำถามที่ที่มีคนสงสัยกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เลยคิดว่าถ้าเรามาทำความเข้าใจกันเนี่ย แล้วเราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตของเราต่อโดยการดื่มนมได้โดยไม่มีปัญหานะคะคำว่าแพ้นมนะคะ
ค่ะ
มีการพูดรวมๆใช้คำว่าแพ้นมเลยเลยแนะนำบางคนก็แนะนำว่าก็เลิกดื่มไปเลยเพราะแพ้นะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วความหมายของคำว่าแพ้นมเนี่ยมีสองแบบ
ยังไงบ้างคะ
นะคะค่ะ อันแรกก็คือแพ้โปรตีนในนม
อืม
นะคะ อันนี้อันนี้มักจะเกิดกับเด็กเล็กก่อนหนึ่งขวบนะคะ ซึ่งซึ่งปกติแล้วเรา จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ใช่ไหมคะแต่ว่าแม่บางบางคนอาจจะไม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมตนเอง
ค่ะ
ก็ใช้นมวัวไปไปเลี้ยงทารกเลย
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการแพ้โปรตีนในนมวัวได้นะคะ
จะมีอาการยังไงคะอาจารย์
ค่ะอาการตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่บางคนก็รุนแรง ก็อาจจะมีอาการหอบหายใจไม่ออก
อืม
แต่ถ้าอาการไม่รุนแรงก็อาจจะเป็นแค่ผื่น ผื่นขึ้นเวลาหลังดื่มนมนะคะ
อืม
หลังจากให้นมแล้ว
คือ หมายความว่าพอหลังจากที่ดื่มนมทุกครั้งมักจะมีผื่นขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็นผื่นขึ้นตามหน้าตามตัวนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการ
ลำลำตัวค่ะ
คล้ายๆกับแพ้ อย่างที่ผู้ใหญ่เป็นก็คืออาจจะมีการปวดท้องอะไรตรงนี้ด้วยเพราะนั้นหรืออาเจียนนะคะตรงนี้ก็เป็นอาการแพ้นมซึ่งแพทย์ก็จะแนะนำในเรื่องของการหลีกเลี่ยงการได้นมวัวเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะต้องใช้นมอื่นแทนซึ่งมีการเสริมสารอาหารให้ครบถ้วนตรงนั้นเป็นเรื่องของการแพ้โปรตีนในนมวัวซึ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กทารกเนี่ยไม่สามารถที่จะย่อยโปรตีน ชนิดหนึ่งที่อยู่ในนมวัวได้
อืม
ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการ
ค่ะ
ร่างกายก็จะดูดซึมโปรตีน โมเลกุลใหญ่อันนี้เข้าไปแล้วก็ทำให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานออกมา
อืม
พอดื่มนมต่อมาก็เกิดอาการปฏิกิริยาต่อกันก็เกิดเกิดอาการแพ้ดังกล่าวแล้ว
อืมก็คือ
นะคะอันนี้
โทษนะคะอาจารย์คือว่าคนที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยก็คือจะดื่มนมไม่ได้ตลอดชีวิต
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นอาการแพ้ของเด็กเล็กในใน
อ๋อค่ะ
ช่วงเล็กๆในวัยทารกพอหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยก็
อืม
แพทย์ก็จะแนะนำว่าให้ให้ลองดื่มนมวัวดูได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลำไส้ของเขาก็แข็งแรงแล้วนะคะไม่ไม่มีการที่จะ
ค่ะ อ๋อ
ดูดซึมโปรตีนโมเลกุลใหญ่ๆแล้วก็สามารถที่จะดื่มนมวัวได้แล้ว
อืม ค่ะ
ก็อาจจะเริ่มทีละน้อยก่อนแล้วก็ดูอาการไปบางคนก็ขวบหนึ่งก็ใช้ได้แล้วไม่มีปัญหาแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ ก็อาจจะต้องค่อยๆลองนะคะ
อันนั้นเป็นเป็นเรื่องของการแพ้โปรตีนนะคะเราต้องแยกให้ออกว่าแพ้โปรตีนนี้ก็คือต้องต้องต้องหยุดเลยนะไม่สามารถทานได้จนช่วงเวลาหนึ่งที่อย่างเป็นเด็กเล็กก็ต้องโตขึ้นหน่อยนะคะก็ทานได้แต่ว่าแพ้อีกอันนึงเพราะภาษาไทยเราเรียกว่าเป็นการแพ้หมดเลยนะคะแต่ว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
intolerance กับ allergy ไม่เหมือนกันค่ะ
อืม อ๋อไม่เหมือนกันแต่คนไทยใช้คำเดียวกัน
ค่ะมันเป็นคำเดียวที่เราใช้เพราะนั้นก็เลยพูดรวมๆไปแล้วก็เหมารวมไปว่าผู้ใหญ่ที่แพ้ก็คือไม่ควรดื่มเลยนะคะควรจะเลิกเลย
ค่ะ ค่ะก็คงไม่ใช่นะคะก็คงจะต้องมาดูกันว่า อาการที่เป็นเนี่ยใช่แพ้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ เราคงต้องดูอย่างอย่างผู้ใหญ่เนี่ยนะคะก็คงไม่ใช่เรื่องของการแพ้โปรตีนแล้วล่ะมันเป็นเรื่องของการแพ้น้ำตาลแลคโตสนะคะน้ำตาลแลคโตสเป็นน้ำตาลนม
คือมันมีอยู่ในนมโดยธรรมชาติใช่ไหมคะ
มีเฉพาะอยู่ในนมค่ะในทั้งในนมของนมคนหรือนมสัตว์ต่างๆเนี่ยก็จะมีน้ำตาลตัวนี้นะคะซึ่งการแพ้น้ำตาลแลคโตสเนี่ยจะทำให้เกิดอาการอย่างที่เราคุยกันตอนต้นนะนะคะ
อืมค่ะ ค่ะคือที่ว่าไม่สบายท้องค่ะ
ไม่สบายท้องท้องอืดปวดท้องแน่นท้องหรือบางคนอาการรุนแรงก็อาจจะถึงกับถ่ายท้องนะคะหรือท้องเดินนะคะอันนั้นก็จะเป็นอาการที่ที่เกิดขึ้นได้แล้วโดยเฉพาะจะเกิดขึ้นในคน
ค่ะ ค่ะ
อย่างประเทศเราเนี่ยนะคะทางเอเชีย
ทางเอเชียค่ะ
นะคะหรือทางคนแอฟริกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพันธุกรรมที่ไม่มีน้ำย่อยแลคเตสที่จะเป็นตัวย่อยน้ำตาลแลคโตสนะคะแต่คนทางตะวันตกทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยเขามีน้ำย่อยอันนี้อยู่ของเราเนี่ยพอโตขึ้นเด็กโตขึ้นสัก สาม สี่ ห้า ขวบนี่ก็จะน้ำย่อยตัวนี้ก็จะลดลงหรือหมดไป
อ๋อ อาจารย์ฮะแทรกตรงนี้นิดนึงอะค่ะที่มันหมดไปนี่มันหมดไปโดยธรรมชาติหรือว่าเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยพอเด็กๆเนี่ยก็ดื่มนมกันใช่ไหมคะแต่พอโตแล้วเขาก็จะมอง